เฮ้ยอันนี้เฟสหรือป่าเช้าวะเนี่ยโคตรเงียบเลยโทรถึงแม่งก็มาใครมันส่งข้อความมาวะเนี่ยดูก่อนเฮ้ยคนขอให้โปรโมทช่องให้อีกแล้วเหรอยังไงก็ไม่เด็ดขาดไม่มีทางที่จะโปรโมทหรอกตอบไปเลยว่าไม่ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่พี่ก็ไม่ใช่เพ,พื่อนก็ไม่ใช,นใช่นี่มึงถึงกับโทรมาเลยเหรอเนี่ยไม่ต้องการให้กูโปรโมทให้ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้อ รับก็รับวะฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนายช่วยโปรโมทช anel ให้ฉันหน่อยสิไม่ได้หรอกครับอยู่ดีๆมาโปรโมทให้อ่ะมันก็ไม่ได้หรอกคุณควรจะพยายามกับผลงานตัวเองดีกว่านะแน่แนะโปรโมทให้เราหน่อยซับนายก็ต้องหนึ่งแสนโปรโมทให้นิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกไหมไม่ได้หรอกครับงั้นถ้านายไม่โปรโมทฉันจะไปที่บ้านนายเพื่อให้นายโปรโมทให้ได้ โอเควางสายละอืออหือนี่แม่งจะตามยันบ้านเลยเนี่ยมึงเอาความพยายามของมึงเนี่ยไปพัฒนาคลิปดีกว่านะเฮ้ย <c oughs> ได้ยินเสียงรถแล้วแม่งเอาจริงนี่ว่าไนไนโปรโมทให้หน่อยสิฉันตามมายันบ้านแล้วนะนี่มึงต้องการให้กูโปรโมทให้จริงๆใช่ไหมเนี่ยไนไนไนโปรโมทให้หน่อยโปรโมทโปรโมทยังไงก็ไม่เด็ดขาด เน่นๆๆนนนนนนโปรดให้หน่อยกูบอกว่าไม่ไงโอเคกูไม่เอาเลยก็ได้โอเคโอเคกูกลับบ้านก็ได้มึงปล่อยกูก่อนเออกลับไปเลยแม่งชอบกลับแบบมีน้ำตานะมึงเนี่ยและที่เห็นเมื่อกี้นั่นก็คือเป็นแบบที่1นะครับเรามาชมแบบที่สองกันดีกว่า เฮ้ยอันนี้เฟสหรือป่าเช้าวะเนี่ยโคตรเงียบเลยพูดถึงแม่งก็มาใครมันส่งข้อความมาวะเนี่ยดูก่อนให้โปรโมทช่องให้เอรอ,อ้ไม่คุยกับไอ้พวกนี้ดีกว่ายังไงมันก็ต้องตืออยู่แล้วนี่มึงถึงกระโทรมาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอเครับก็รับวะสวัสดีครับผมเออเมื่อ,อไหร่แกจะถึงบ้านครับ สั่งตั้งนานแล้วแก๊สยังไม่มาสัทีอ๋อตอนนี้ถึงหน้าปักซอยแล้วครับพุ้ยพิซซ่าฮส,สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีนายช่วยโปรโมทชาแนลให้หน่อยเราให้ห้าสิบทูไม่ได้หรอกครับเงินมันซื้ออะไรผมไม่ได้หรอกอ่ะให้หนึ่งร้อยทูเลยแล้วกันยังไงก็ไม่แน่นอนครับถึงค่าเงินจะเปลี่ยนแต่ใจผมไม่เปลี่ยนแน่นอนงั้นเอาไปหาร้อยูยังไงผมก็ไม่เอาครับ งั้นฉันให้พันทูเลยแล้วกันยังครับยังยังเด็ดขาดครับงั้น1,500ทูแหละยังครับยังยังยังไม่พออีกเหรอเอาไป5,000เลยมึงยังไม่เอามาให้กูอีกอีเหี้ยกูเอาตั้งแต่500แล้วและอนต่อไปคือแบบสุดท้ายนะครับสวัสดีนายช่วยโปรโมทชันนะ oh โอ้มึงไม่บอกกูสัคำเลย หนึ่งสองสามสี่อ <If S 1> ุ้ยเสียงมันไม่จะพังเลยอันนี้เป็นการพูดแบบตรงๆนะครับก็ถ้าใครไม่ชอบกดดิสไล k ์ใครชอบกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะก็จะมาพูดถึงนะครับคนที่ชอบให้คนอื่นโปรโมท channel ให้คือการให้คนอื่นโปรโมทให้เนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกครับเฮ้ยทำไมเสียงกุ้ง่วงจังวะไปนอนแป๊บนะอย่ามาพูดใหม่สวัสดีครับผมเรามาอยู่ในแบบปกติดีกว่าก็จะมาพูดถึงนะครับคนที่ชอบให้คนอื่นโปรโมท channel ให้คือการให้คนอื่นโปรโมท channel ให้เนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่คนที่โปรโมทให้คุณเนี่ยเขาจะชอบหรือเปล่าเพราะเอาตรงๆเลยคือผมไม่ชอบคือบางทีคนที่ให้โปรโมทให้เนี่ยบางคนเพิ่งทํา YouTube ได้ไม่นานแล้วให้คนอื่นโปรโมทให้เพื่อตัวเองมียอดซับยอดวิวเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งแบบนี้มันก็ไม่ผิดหรอกครับบางช่องผมก็เห็นเป็นช่องโปรโมทให้ช่องอื่นนะเออเป็นช่องโปรโมทให้ช่องอื่นอะ่ะแต่ว่าช่องตัวเองเนี่ยยังไม่มีซับเยอะเลยแต่ดันไปโปรโมทให้คนที่ซับเยอะกว่าใครมันโปรโมทให้ใครแน่วะอ่านี้ถ้าใครไม่พอใจอะไร d i s ไล k ์มีนะครับอันนี้ผมพูดตามตรงนะตามตรงอ่ะตรงหลยตรงมออ้ค เดี๋ยวมันจะไกลนะครับอ้อมคอมอะแต่คุณควรที่จะพยายามนะครับพัฒนาฝีมือและผลงานคลิปของตัวเองด้วยไม่ใช่ช่องมีแต่อินโทรแต่ให้คนอื่นโปรโมทให้ต่อให้คนซับหลักสามาโปรโมทให้คุณยอดซับเพิ่มขึ้นก็จริงแต่วิวอาจจะไม่ได้แบบเท่ากับยอดซับก็ได้แบบเออไม่ได้แบบเขาเรียกว่าเลยนะเออแบบซับเป็นล้านแต่ยอดวิวร้อยอะไรปรนะมาณนี้เนี่ยเออก็อ,อาจจะไม่มีคนติดตามคุณจริงๆนะครับอาจจะติดตามเพราะคนที่เขาโปรโมทให้คุณเนี่ยแนะนํามาแล้วแบบ f c คนที่โปรโมทให้คุณเนี่ยเขาแบบเออ เฮ้ยพี่คนนี้ก็ติดตามคนนี้ว่าไปติดตามมั่งดีกว่าประมาณนี้ครับเข้าใจเลยว่าซึ่งถามว่าถ้าเป็นผมภูมิใจไหมอันนี้ไม่ภูมิใจนะครับถ้าอยากได้ยอดซับยอดวิวเยอะๆเนี่ยคลิปสนุกสนุกเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะคนที่เขาไปถึงหลักแสนหลักล้านได้เนี่ยก็เลนแต่ผ่านอุปสรรคกันมาเหมือนกันนั่นแหละครับแต่เขาก็ทํามันออกมาได้เพราะการที่เขามาถึงหลักแสนหลักล้านเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแต่เขามีความพยายามกันไงครับก็ยังไงก็ผมก็ไม่ได้ห้ามให้ใครหยุดโปรโมทชาแนลของตัวเอง แต่คุณควรจะทําคลิปให้มันออกมาดีด้วยแค่นี้คนที่เขาชอบผลงานคุณจริงๆเนี่ยก็จะมาเองครับซึ่งมันจะภูมิใจมากๆถึงจะ1นึถึงสคนก็ตามทุกคนนะครับเริ่มต้นจากศูนย์กันหมดเฮ้ยอันนี้มันต้องเศร้าๆดิเออขอเศร้าๆหน่อยทุกคนนะครับเริ่มต้นจากศูนย์กันหมดไม่มีใครนะครับที่มาถึงแล้วประสบความสําเร็จเลยล้วนแล้วต้องผ่านอุปสรรคกันมาบ้างโดนด่าบ้างเกลียนบ้างแต่พวกเขาก็ผ่านมาันมาได้แล้วทําไมคุณจะผ่านมาันมาไม่ได้ล่ะ <c oughs> อื้ือยวก็บอยแบนด์แต่ก่อนผมซับ1ิคน ผมก็ไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับซับเกี่ยวกับวิวเลยนะผมคิดแค่ว่าแค่ผมทาสิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็มีความสุขแล Jam ้วอ nah. well, ่ะเอาจริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดหรอกเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เองก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ในครับคูที่ท้อต่างๆเนี่ยให้หันมาทำคิปให้มันออกมาดีที่สุดอย่าไปหวังเรื่องซับเลยมากเพราะเรื่องพวกนี้มันต้องใช้ความพยายามสูงมากก็ถ้าคุณทําคิปแล้วมีความสุขก็ทําตลอดเถอะครับเดี๋ยวคุณก็ได้สิ่งตอบแทนกับสิ่งที่คุณพยายามทํามันออกมาเองไปแล้วครับก็มาพูดแค่คร่าวๆนะครับค นะครับโอเคขอตัวไปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผมโปรโมทชแนลให้เราหน่อยดิ